สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตนกกระทานะคะ ช่วงก่อนหายไปนานต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้มาอัปเดตเลยธุระเยอะมากนะคะ ตอนนี้นกกระทาที่หนูเอาลงไว้ ครบ 20 วันแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น้อง 20 วันนะคะ หนู แยก เป็น 3 กล่องนะ นู่นนะคะ อันนี้ 1 กล่อง 60 ตัว อันนี้ก็ 60 ตัวเฉลี่ยราวๆ 60 ตัวนะคะ เพราะว่าทั้งหมดลูกนกกระทาที่เอาลงมา200 ตัว แล้วก็ตายไปประมาณ 10 น่าจะ 10 ตัวได้นะคะ น่า 10 กว่าตัวได้ จนถึงตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือนกกระทาอายุ 20 วันนะคะ น้อง ขนเริ่มออกแล้วนะคะ ขนคอค่ะ ขนตรงแผงคอ อันนี้ตัวเมียค่ะ ตัวลายๆ เราจะเห็นเริ่มชัดแล้วค่ะ อันนี้ตัวผู้สีขนเริ่มออกแล้วนะคะ เพราะว่าขนเก่าเขาเริ่มหลุดร่วงแล้วค่ะ นี่ ขนเก่าเขาเริ่มหลุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็คาดการเอาไว้ว่า น่าจะรอให้ครบ1 เดือนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยคัดแยกเพศแล้วก็จับขึ้นกรงเนาะ เพราะว่าเราใช้อาหารโปรตีนต่ำก็ทำให้ดูเขาตัว ดูยังตัวเล็กอยู่อะค่ะ แล้วก็ แทนที่ 20 วันอะเราจะคัดเพศแบบเห็นชัดๆเลย อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังคัดไม่ได้เนาะ เพราะว่าอาหารโปรตีนต่ำทำให้เขา จะเรียกว่าการเจริญเติบโตเขามันไม่เร็วอะค่ะ มันช้าลงไปจากปกติเนาะขนข้างหลังเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่ เป็นตัวต่อต่อต่องั้นนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอาหารเกือบหมด2ถุงแล้วนะคะจะใกล้จะหมด2ถุงแล้วค่ะ น่าจะ ครบ 30 วันก็น่าจะพอดีอะค่ะ2ถุงเนาะ แล้วก็พอหมด2ถุงนี้หนูก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารนกกระทาแล้วนะคะ นี่ค่ะโถน้ำเปลี่ยนเป็นโถใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็อาหารก็จะเป็นถาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีตะข่ายวางเนาะ เพื่อกันเขาเขี่ยอาหารนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ หนูใช้โถตัวนี้เนาะ โถ4 ลิตรอะค่ะ โถใหญ่เนี่ยแหละก็ยังมีนกกระทาบางตัวนะคะ ที่ตกน้ำแล้วก็ตายนะ ข้างในอะค่ะ เหมือนเขาเบียดเบียดกันอย่างเงี้ย แล้วก็พอตกลงไปปุ๊บอะมัน ตอนนั้นนะขนาดตัวเขามันยังเล็ก มันยังเล็กแล้วก็พอดีกับ ร่องตรงเนี้ยค่ะร่องน้ำตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้ มันพอดีตัวเขาแล้วก็ยัดตกลงไปตายตรงนั้นนะคะ2ตัว นี่ค่ะ ก็ถือว่าเราอนุบาลในกล่องแบบนี้ค่ะ ถือว่าโอเคเลยผ่านค่ะ เพราะว่าความร้อนมันถึงไอตัวหลอดไฟอ่ะเราจะเอาไว้ต่ำอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่มีปัญหา คือตอนนี้น้องอายุนกอ่ะอายุ20 วันแล้วเนาะ หนูก็เลย ไฟตรงนี้ค่ะจะปิด ค่ะ ไฟที่ห้อยอนุบาลเขานะคะ ให้ความอบอุ่นเขาเนี่ย หนูก็จะปิดนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยก็จะเปิดไฟดวงใหญ่ บนโลงเอา ก็ให้แสงสว่างมันทั่วถึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาตะข่ายมาปิดข้างบนนะคะ เพราะว่านกกระทาจะพยายามกระโดดขึ้น แล้วก็กระโดดหนีออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องใช้ตะข่ายปิดนะคะ ทุกอันเลย ต้องใช้ตะข่ายปิดค่ะ นี่ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ใช้อาหารโปรตีน 15% เนาะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ กินอาหารดี อะไรก็ปกติดีทุกอย่างค่ะ น้ำก็ยังเหมือนเดิมนะคะ โถใหญ่อย่างเงี้ย มันจะอยู่ได้ประมาณ ถ้าในกล่องนี้60ตัวนะ 60กว่าตัว 60 62 63ตัวอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ได้ประมาณวันครึ่งนะคะ เนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นเย็นเนี้ย โถนี้หนูก็จะเปลี่ยนละ เปลี่ยนน้ำนะคะ นี่ ก็ถือว่าโอเคดีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มาอัปเดตแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ